ไข่มุก รวมถึงเขาก็จะโรยฟองนมไว้ด้านบน แล้วก็โรยน้ำตาลแล้วก็พ่นไฟนะครับ ยิ่งกินยิ่งเพลิน ผมว่า item เนี้ยโอเคเลยอ่ะ ยอมรับเลยว่าที่เขาบอกเป็น signature ของทางร้านเนี่ยเพราะว่า มันอร่อยอย่างนี้นี่เองนะครับ ชานมไข่มุกที่ไหนไปครับ สวัสดีครับ วันนี้ Whereissara นะครับ ในช่วง Food Night Good Night เนี่ย เอาใจคอมเมนต์ทางบ้านเลยนะครับ เพราะว่าอยากให้เราไปรีวิวชานมไข่มุกบ้างนะครับผม นี้ผมก็research ข้อมูลนะครับมากมายเลยแหละก็มาเจอที่นี่นะครับผม แล้วรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปกินชานมไข่มุกที่ไหนไปครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ เราก็ ทำตามคอมเมนต์จากทางบ้านนะครับ ที่อยากให้รีวิวชานมไข่มุกบ้าง นี่ผมก็research ข้อมูลนะครับว่ามีชานมไข่มุกที่ไหนที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับ เราก็เลยพบเจอแล้วครับร้านนี้เลย JLD Dragon นะครับนี่หรือ Joy Lucky Dragon นั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไป ไต้หวันได้ นี่เป็นชานมไข่มุกที่ import มาจากไต้หวันเลยนะครับผมนี่เราก็สามารถทาน รสชาติแบบไต้หวันโดยที่ไม่ต้องบินข้ามน้ำข้ามประเทศไปเสี่ยงโควิดเลยนะครับผมแล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ชานมไข่มุกของ JLD Dragon เนี่ยนะครับมีแค่ สาม สาขาในประเทศไทยเท่านั้นเองนะครับณปัจจุบันนี้นะก็คือสาขาที่ผมอยู่นะตอนนี้ก็คือสาขาไอคอนสยามนะครับผมอีกสาขาหนึ่งก็เป็นสาขาสีลมและอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาสามย่านมิตรทาวน์นะครับผมก็สามารถมา กินรสชาติแบบ original แบบชา ไต้หวันแบบนี้ได้นะครับ รสชาติเนี่ยเขาก็ล่ำลือกันว่าอร่อยมากๆเลย ก็ต้องตามมาทำ รีวิวให้ได้ชมกันนะครับผมจะแบบ FoodnightGoodNight เนี่ยจะแบบกินแบบธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่ได้เราต้องหาของอร่อยๆมาให้ดูให้กินกันนะครับผมอ้อ แล้วนี่นะครับความพิเศษเนี่ยที่นี่ก็จะมี ป๊อปคอร์นรสชานมไข่มุกครับผม เห็นเขาว่าอร่อยนะครับ ยังไงผมก็จะซื้อกลับบ้านไปทานด้วยเอาก่อนจากนี้เราไปสั่งรสชาติที่แบบว่าเป็น signature ของที่นี่มาชิมกันดีกว่า เดี๋ยวไป สั่งกันเลยครับ ผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเลือกมาสี่รสชาติเพื่อมาชิมนะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นนะพุงผมคงจะรับไม่ไหวนะครับผมเอารสชาติสี่รสชาติเด็ดๆเลย แล้วก็มีรสชาติใหม่ด้วยนะครับ เพิ่งจะวางขาย เร็วๆนี้เองนะครับผมแล้วเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชิมกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมสั่งมาเนี่ย อันนี้เป็น เมนูใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ ชื่อว่าเมนู On Fire นะครับ เขาก็จะแบบ มีพ่นไฟนะครับ เป็นมังกรพ่นไฟแบบใช้ไฟลนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Trick Milk นะครับผม อันนี้แบบผมชอบเลยเพราะว่านมเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น brown sugar อูหลง black tea นะครับของ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น brown sugar bubble black tea นะครับนั้นเนี่ยดูแล้วแบบคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมจะชิมชาอูหลงก่อนนะครับ เพราะว่า โดยส่วนตัวก็คือชอบทานชาอูหลงอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่า แก้วนี้ไม่ใช่ชาอูหลงครับ แก้วนี้คือเป็น black tea ครับผม มันคล้ายๆกันได้จำสลับกันก็เป็น black tea แบบหอมชาดำอ่ะนะครับ black tea ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชาดำ black tea ที่นำเข้าจากไต้หวันนะครับ ก็ ผสมกับน้ำตาล brown sugar แล้วก็ ไข่มุกนะครับ เพื่อไปแบบหนึบหนับ เป็นชา ดำ ที่นำเข้าจากไต้หวันคือแบบกลิ่นหอมมากเลย จากนั้นนะครับ เราก็จะไปที่ ชาอูหลงแล้วครับ ก็เป็นชาอูหลงที่นำเข้าจาก ไต้หวันนะครับ แล้วก็รวมกับ น้ำตาล brown sugar สูตรลับเฉพาะของเขานะครับ อืม ใครที่ชอบชาอูหลงนะ กลิ่นหอมมาก เป็นชาอูหลงที่แบบกลิ่นหอม อันนี้ไม่แปลกใจเลยแบบนำเข้าจากไต้หวันนะครับ เพราะหอมมากจริง อืม ไข่มุกเนี่ยก็ นิ่มหนึบอร่อยนะครับ มันมันอร่อยอ่ะ มันมันก็เออมันกลมกล่อมกันนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาทาน signature ของทางร้านเลยนะครับ นี่คือ Trick Milk นะครับผม Trick Milk เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนมสดนะครับ รวมกับน้ำตาล brown sugar แล้วก็เป็นสูตรลับจากไต้หวันเลยนะครับ นี้เนี่ยใครชอบทานเมนูนมเนี่ย จัดได้เลย ผมว่าคนก่อนนะ มีความเป็นนมที่ ที่แบบ ไม่ใช่นมแบบที่เคยทานนะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำตาล brown sugar แล้วก็ไข่มุกเนี่ย มันอย่างที่เขาบอกครับ นี่เป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ แล้วเนี่ยไม่มีความเป็นสูตรลับของเขาอยู่ ขอชิมอีกรอบนะ ไม่ชอบครับ ยอมรับเลยว่าที่เขาบอกเป็น signature ของทางร้านเนี่ย เพราะว่า มันอร่อยอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็นี่ก็คือ เมนูสุดท้ายเลยนะครับ เมนูที่ผมสั่งมานี่คือเมนูล่าสุดของทางร้านเลย ชื่อว่า On Fire ดูปากนะครับ On Fire นะ ก็คือจะเป็น นมสูตรเฉพาะของเขานะครับ รวมกับน้ำตาล brown sugar แล้วก็มี ไข่มุก รวมถึงเขาก็จะโรยฟองนมไว้ด้านบน แล้วก็โรยน้ำตาลแล้วก็พ่นไฟนะครับ แก้วนี้ผมจะไม่คนก่อนนะครับ ผมจะลองชิมนมด้านบนดูก่อนนะครับ นี่เป็นเมนูล่าสุดเลย โอ้นมหอมกลมกล่อมเลยครับ เมนูนี้นะครับเขาก็จะบอกว่ามันจะสุดฟินมากนะครับ คือมันมีน้ำตาลนะครับ ที่โรยอยู่ด้านบนเนี่ยแล้วก็ลนพ่นด้วยไฟใช่ไหม พอมันมารวมกับ น้ำดื่มเนี่ยมันรวมกับนมนะครับ มันก็จะแบบเคี้ยวกรุบกรุบกรอบๆอ่ะอืมอร่อยอ่ะ สำหรับแล้วสำหรับใครที่เบื่อชานมไข่มุกแบบเดิมๆนะครับ ก็นี่ Bubble Milk Tea Popcorn นะครับผม เราก็สามารถกินป๊อปคอร์นรสชานมได้เลย กินควบคู่ไปกับชานมของเราก็ได้นะครับ อืมหอม เดี๋ยวลองชิมนะ อร่อยครับ ไม่หวานเกินไป และกลิ่นแบบ ชานม ชานมป๊อปคอร์น คือไม่ไม่หวานเกินไป ไม่ขม คือแบบ รสแบบ ชาติหวานๆมันๆอ่ะ คือเหมือนเหมือนเรากินชานมไข่มุกที่ที่แบบเป็น texture ใหม่ๆอ่ะ ก็ สำหรับคนที่แบบ สำหรับคนที่แบบชอบทานชานมไข่มุกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อยากจะกินอะไรที่มันเป็นชาไข่นมไข่มุกบ้างผมว่า item เนี้ยโอเคเลยอ่ะ ยิ่งกินยิ่งเพลิน อร่อยครับชานมไข่มุกอันนี้ แล้วก็ จบด้วย กินสองอันนี้ควบคู่ครับ ฟินเลยครับ ได้ชนแก้วหน่อย นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทานชานมไข่มุกอร่อยๆแบบนี้นะครับ JLD Dragon เนี่ยมีสามสาขาเท่านั้นนะครับ ผมก็ย้ำอีกทีนึงว่ามีที่ไอคอนสยามนะครับ แล้วก็สีลมแล้วก็สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ก็มาทานกันได้ ซึ่งผมมองว่า นี่คือมังกรพ่นไฟดีๆ อร่อยๆเลยนะครับ ชานม ถ้าใครอยากทานชานมดีๆแบบนี้รวมถึง นี่แหละครับ ป๊อปคอร์นชานมนะ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง และท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากให้Whereissara ในช่วง Food Night Good Night เนี่ยไปกินที่ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้ล่าง ทั้งใน คอมเมนต์ด้านล่างหรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ยังไงช่วยไปกดไลค์ที่เพจ Facebook ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้า Whereissara ในช่วง Food Night Good Night เนี่ยจะไปทานอะไรที่ไหนเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่ามีน้ำอีกตั้งสี่แก้วที่ต้องกิน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ